ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปเที่ยวบ้านแม่กำปองกันมา วันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ท่านผู้ชมสนใจมาเที่ยวได้นะครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวและอยากจะเที่ยว หรือคนที่เคยเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหน มาดูในช่องผมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยว ครั้งต่อไปของท่านผู้ชม จากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึง ติดตามกันเยอะๆนะครับ ขับรถออกจากบ้านแม่กำปองมาไม่นาน เราก็มาถึงน้ำพุร้อนสันกำแพงกันแล้วนะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงอยู่ติดกับบ้านแม่กำปองเลยนะครับ เรามาเที่ยวกันครับ
วันนี้ผมพามาน้ำพุร้อนสันกำแพงกันนะครับ เดี๋ยวจะไปต้มไข่นะครับ
ราคาตั๋วเข้าชมน้ำพุร้อนสันกำแพง สี่สิบ บาทครับ ไม่แพงเลย ไปครับไปเที่ยวกันครับ
แล้วก็อุ่นนั่นแน่ คือสี่สิบบาทเนี่ยคือรวมการอาบอหยังต่างๆไปเลยเด้
ลงได้บ่ ลงได้ไหม
ฮะ
น้ำพุร้อน
เขาก็จะมีอาบมีมีอะไรเนี่ยห้องอาบน้ำให้
มันมีที่จุดให้ลง
มีจุดให้ลงอยู่อ๋อ
เออ
คือ
เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวน้ำพุร้อนสันกำแพง
สี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเราก็เข้าไปได้ดูพื้นที่ดูอหย่างหลายๆอย่างอาบน้ำได้พร้อม
อาบน้ำ
เอออาบน้ำอุ่นนั่นแหละเขาจะเอาเป็นฟูมา
เออแช่น้ำมาละ
เนี่ย
แล้วมาอุ่นได้
เออเออ
นี่ไง
แช่น้ำร้อนมาละ
ปฏิถอดรองเท้า
เนี่ยครับ แปน
บ้านพักก็มี
ตรงเนี้ยครับ
ลานจอดรถก็มีอาบน้ำแร่นี่ไงน้ำพุร้อน
เนี่ยครับ โปรโมชั่นก็คือ
ร้านอาหารสุขามีบัด
นวดไทย ลานแคมปิ้งบ้านพัก
ของหลวงนี่โครงการหลวง
ลานจอดรถ อาบน้ำแร่ น้ำพุร้อน
เอาไปน้ำพุร้อนครับผมจุดแรกเลย
ร้านอาหารสุขา เอ่อ เราจะไปแช่อาบน้ำ
เดี๋ยวเราก็จะไป
หญิงชายนะครับ
แบบแช่อาบตักอาบ
จำหน่ายบัตรอาบน้ำ อ๋อ เราต้องมีบัตรตั๋วอาบน้ำอีก นี่เราไปดูน้ำพุก่อน อยู่ตรงไหน อ๋อ มีค่าอาบน้ำ นวดฝ่าเท้า อ๋อ
ในชุดนี้อาบน้ำแร่
เมื่อกี้เราไปผิดทางนะครับผม
<laughs>
อย่าไปยังตัวน้ำพุร้อนนะฮะ
เป็นอุทยานตัวไหน
คนต่างชาติมาเที่ยวเยอะนะเฮ้ย
เขามาแช่น้ำไง
อันนี้นี่หรือเปล่าที่ว่าต้นสกาลิเนียเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยมันมีอันนั้นด้วยเนี่ยนะ
เนี่ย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 
ต้นเบลเลอร์เลย
ไอ้ต้นที่เราไปเพาะกินอยู่นั่นนะใช่ไหมประสิทธิ์
ใช่ใช่
ต้นไหนต้นไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้เมียเมียนี่นี่นี่นั่นเออนี่เนี่ยไม่บ่อย
ต้นเนี้ยนะ
ใช่ใช่ต้นอะคาเดเมียใช่ไหม
ขึ้นไปต้นไม้ อือหือ ในตัวต้นไม้นะครับ อืม แล้วเราก็ลงครับ <laughs> ไม่มีอะไรมาก คือจะทำเป็นบ้านต้นไม้ก็ยังได้นะครับตอนนี้ เราเดินไปลานน้ำพุกันนะก่อนนะครับ
เมื่อกี้ไงตรงจุดที่แช่ แช่หย่อนขา
โอ้โห พุ่งเลยครับ มาแช่เท้าได้นะครับ ด้วยอุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศานะครับ น้ำพุร้อนสันกำแพง วิธีการลวกไข่นะครับ ห้านาที เจ็ดถึงแปด นาทีจะสุกมากเลย อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้า องศาเลยเหรอ โอ้โห น้ำพุร้อนสันกำแพง ไอเลยนะครับ พุ่งขึ้นตลอดทั้งปีครับ อื้อหือ โอ้โห ร้อนจีเลยครับ <laughs> ร้อนจริง ต้มไข่กันอยู่ครับนี่ อืม แรงดันธรรมชาติใต้พิภพ น้ำพุร้อนสันกำแพง อือหือ บ่อลวกไข่จะมีสองบ่อนะครับ บ่อนี้บ่อนี้คือบ่อใหญ่ ครับ
แล้วลงไปตามทางแก้ขาแล้วก็ออกไปข้างล่างใช่ไหม
โอ้นี่ประมาณอุณห เอ่อ
ออกไปข้างล่างถ้าให้
อุณหภูมิประมาณร้อยกว่าองศานะครับตรงเนี้ย
มีอุณหภูมิบัตรบอกไหม
มันมันบอกร้อยห้าองศา
โอ้นั่นเขาต้มไข่
เออเขาต้มไข่อะน่ะ โอ้โหไม่ไม่ธรรมดานี่นี่ร้อนมากเลย โอ้โห
นี่ไงเขาต้มไข่กัน
อืมต้มไข่สุกเนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยครับจะมีสองอันนะครับน้ำพุพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ สูงประมาณสิบเมตร อืม เป็นแรงดันธรรมชาตินะครับน้ำพุนี้ อืม ส่วนน้ำพุบ่อนี้ก็ ท่านผู้ ชมจะมา ต้มไข่ก็ได้นะครับ ร้อนจริงครับ จุดต้มไข่ น้ำพุร้อนสูงเกือบสิบเมตรเลยนะครับเป็นแรงดันธรรมชาตินะครับ อืม จุดเช็คอินน้ำพุร้อนสันกำแพง โอ้ย
โอ้โห
แทบสุก โอ้ย อืม
นี่ฮะบรรยากาศโอ้โหร้อน
อุ่นเนี่ยโอ้โห
อ่า โอ้โหร้อนร้อนร้อน
สี่สิบห้าหรือห้าสิบหรือจะร้อย อืม
ร้อนร้อน ร้อนร้อน เราเปลี่ยนไหมไหมข้างล่างอ่ะ
ตรงนี้
แช่สองนาที
เมื่อกี้แทบกระโดดเลยครับ เออ
อ่าเราไม่คือว่า
มันจุด แช่เท้านะครับ
เชื่อเขา
อืม
ว้ายควรกินแต่ว่า
อันนี้ไม่เท่าไหร่อันนี้
อันนี้ไม่เท่าไหร่ก็บนหนักกว่าอีก
เออ ข้างบนไม่ได้
ไป
ขาเป็นไรหนู เป็นไรเป็นไรขาทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไปแล้ว
โอ
กลัว้
หนูเอ้ย
ขาน่าจะโดนเหยียบแหละ
ทรมาน ขาโดนคงโดนรถเหยียบ ขาหายไปเลย
น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคิดว่าน่าจะมีปั๊มนะฮะปั๊มเยอะขึ้นนะ
โค้งหักศอก ผมขอจบทริปนี้ตรงนี้นะครับ แล้วมาดูว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวไหนกันต่อ สวัสดีครับ